สวัสดีในวิดีโอต่อไปนี้ของอุปกรณ์ Bioplasm มุ่งเป้าไปที่หลายคนที่ซื้ออุปกรณ์นี้ และไม่รู้ว่าพวกเขาไม่ทราบถึงประโยชน์ในการบำบัด และในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงวิธีง่ายๆในการรักษาปัญหาสุขภาพมากมาย สำหรับนักบำบัดโรคที่สนใจในหลักสูตรขั้นสูงฉันมีหลักสูตรเกี่ยวกับอุปกรณ์ Bioplasm ในภาษาเยอรมัน โปรตุเกส ในภาษาต่างๆในกว่า ยี่สิบ ภาษาฉันมีหลักสูตรขั้นสูงที่ฉันสอนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ แต่ในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงวิธีง่ายๆสำหรับคุณในการเริ่มใช้อุปกรณ์ด้วยความรู้ขั้นต่ำ หากคุณต้องการข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรของฉัน คุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราว และคุณสามารถติดต่อฉันทาง WhatsApp หรืออีเมลของฉัน นี่คือส่วนหนึ่งของ software Bioplasm ที่ช่วยให้เราสามารถเลือกองค์ประกอบได้ ดูตัวเลขด้านล่างมันบอกว่า สี่ร้อย ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าในประเภทของการวิจัยเราคลิกที่ตัวเลือกที่อยู่ด้านล่าง และช่วยให้คุณมีองค์ประกอบทั้งหมด ที่นี่เรามีองค์ประกอบทั้งหมด หากเราคลิกที่มัลติมีเดียภาพวาดของอวัยวะจะปรากฏขึ้น และเราสามารถคลิกได้ คลิกเพื่อยกเลิกการเลือก ด้วยวิธีนี้เราสามารถเลือกองค์ประกอบที่เราต้องการวัดเพื่อทำการรักษา อุปกรณ์ Bioplasm เป็นอุปกรณ์ของการบำบัดเสริมแบบไม่รุกรานและเกณฑ์ที่จะสามารถเลือกองค์ประกอบได้เออสอดคล้องกัน วิธีการเลือกองค์ประกอบจึงจำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับ Bioresonance ผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนด้าน Bioresonance เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจะใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์นี้ได้ยากขึ้น แนวโน้มแนวโน้มคือการทำให้ใช้อุปกรณ์นี้จากมุมมองของยาในโรงพยาบาล ตัวอย่างเช่นในเวชศาสตร์โรงพยาบาลมีความเชี่ยวชาญพิเศษหลายประการ มีแพทย์ระบบทางเดินอาหาร ดังนั้นถ้าเป็นโรคกระเพาะอาหาร เราวัดกระเพาะอาหาร เราวัดลำไส้ แต่ถ้าความเชี่ยวชาญเฉพาะทางคือแพทย์โรคไต เราก็วัดเออไต หากผู้เชี่ยวชาญเป็นแพทย์โรคหัวใจเราจะวัดส่วนส่วนของหัวใจและหลอดเลือด แต่รูปลักษณ์นั้นนี่คือส่วนของหัวใจและหลอดเลือด นั่นคือจากมุมมองของยาในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไปสำหรับ Bioresonance ใน Bioresonance ผมอธิบายในหลักสูตรในหยดน้ำในหยดน้ำที่ใดก็ได้ในร่างกายเป็นข้อมูลของร่างกายทั้งหมด ดังนั้นการมองหาองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงไปมากที่สุดในการบำบัดเราจึงไม่รู้ว่าอวัยวะที่ได้รับผลกระทบเป็นผลหรือสาเหตุ นั่นคือเราสามารถวัดองค์ประกอบได้หลายอย่าง และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าองค์ประกอบที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหรือเป็นสาเหตุที่ปัญหามาจากที่อื่น ดังนั้นฉันจะแสดงวิธีที่ง่ายกว่าและง่ายกว่าเพื่อเอาชนะปัญหานี้ในการบอกว่าองค์ประกอบใดที่ฉันเลือกในการบำบัดและด้วยเกณฑ์ใด กล่าวอีกในหนึ่งเดี๋ยวก่อนการนำรถไปซ่อมที่ร้านช่างไม่เหมือนกัน เขามีปัญหากับล้อบางล้อเราซ่อมล้อ คุณมีปัญหากับกระจกเราซ่อมกระจก กระจกมีปัญหาเราแก้ไข ใน Bioresonance ไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่การจ้องมอง Bioresonance เป็นยาแบบองค์รวมควอนตัม และถือเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดของบุคคลเสมอ และสำหรับสิ่งนั้นฉันจะให้คำแนะนำเพื่อให้คุณสามารถเริ่มใช้อุปกรณ์ได้นั่นคือการใช้ตัวเลือกแรก สังเกตตัวเลือกแรกให้คุณเลือกจาก แปดร้อยห้าสิบ องค์ประกอบ ซึ่งจะช่วยให้คุณเลือก ห้าสิบสี่ องค์ประกอบได้ ห้าสิบสี่ องค์ประกอบที่องค์ประกอบแรกเป็นองค์ประกอบทั่วไป องค์ประกอบเหล่านี้เป็นองค์ประกอบทั่วไปที่มีอวัยวะหลายส่วน จากนั้นมีองค์ประกอบบางอย่างของกระเพาะอาหาร ส่วนทางเดินหายใจหัวใจ และหลอดเลือดระบบประสาทส่วนมอเตอร์ วิธีที่ดีในการเริ่มต้นการรักษาคือการเลือกองค์ประกอบ ห้าสิบสี่ องค์ประกอบเหล่านี้ทำเครื่องหมายทั้งหมด และวัดธาตุ ห้าสิบสี่ องค์ประกอบและทำการบำบัด ห้าสิบสี่ องค์ประกอบ นี่คือคำแนะนำที่คุณสามารถลองได้ ตัวอย่างเช่นหากคุณทำงานเกี่ยวกับการบำบัดเสริม และต้องการทราบผลของการบำบัดคุณสามารถใช้โปรแกรมมาตรฐานนี้และดูประโยชน์ได้ โปรแกรมนี้สามารถนำไปใช้กับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงอายุ โดยไม่คำนึงถึงพยาธิสภาพ โดยไม่คำนึงถึงความรุนแรงของพยาธิสภาพ และด้วยวิธีนี้คุณจะทราบถึงผลกระทบที่การบำบัดแบบเดียวกันที่ใช้กับกลุ่มคนจะทำให้เกิด ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์เหล่านี้คืออะไร ใน session แรกฉันเลือกองค์ประกอบใหม่ ฉันทำการบำบัด จากนั้นใน session ที่สองฉันเลือกองค์ประกอบต่างๆ จากนั้นใน session ที่สาม ดังนั้นฉันจึงเลือกองค์ประกอบที่แตกต่างกันในแต่ละ session แล้วฉันจะเรียนรู้ได้อย่างไร ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันทำการบำบัดนั้นอย่างไร และการบำบัดนั้นได้ผลกับคนอื่นหรือไม่ วิธีนี้ทำให้เราหลงทาง เพราะเรากำลังทำการบำบัดที่แตกต่างกันในแต่ละ session ด้วยวิธีนี้โดยการวัดองค์ประกอบ ห้าสิบสี่ องค์ประกอบนี้เรากำลังทำการบำบัดทั่วไปสำหรับทุกคน ตอนนี้ฉันจะทำการวัดและฉันจะหยุดชั่วคราว และฉันจะทำการสะท้อนอื่นๆ เราได้วัดธาตุ ห้าสิบสี่ ธาตุแล้ว ดังนั้นฉันจะแสดงข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในตอนเริ่มต้น เมื่อไม่มีประสบการณ์เพียงพอคือการมองหาองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุด ซึ่งเป็นสีเข้ม และตัวอย่างเช่น ไม่ทำการบำบัดกับองค์ประกอบที่เป็นสีเขียว นั่นคือในการเลือกอยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น องค์ประกอบนี้เป็นสีแดงเราวัดและทำการบำบัด ดังนั้นเราจึงค้นหาต่อไป องค์ประกอบอื่นนี้เป็นสีแดงเราวัดและทำการบำบัด แต่องค์ประกอบที่เป็นสีเขียวนี้เราไม่ทำการบำบัด เอนี่เป็นตันกับเมื่อเริ่มครอบครองอุปกรณ์นี้ แต่ภาพสะท้อนคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเหตุ หรือผลหรือองค์ประกอบนี้ถูกเปลี่ยนแปลง เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงอันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นของร่างกาย ตัวอย่างเช่นองค์ประกอบนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามาจากไหน จากที่มาของพยาธิวิทยาของปัญหา ขออภัยไม่ใช่พยาธิวิทยาของความไม่สมดุลทางแม่เหล็กไฟฟ้า ดังนั้นหากสัปดาห์นี้เราทำการบำบัดองค์ประกอบนี้ในสัปดาห์หน้า เราจะทำการบำบัดแต่ละองค์ประกอบที่เป็นสีแดง แต่นั่นเป็นวิธีทำความเข้าใจมันเหมือนกับการกำจัดหญ้าที่เราเห็นแต่ไม่ได้กำจัดรากเหง้าของปัญหา และสิ่งที่ผมจะแสดงตอนนี้เออผมมีความสงสัย ผมถามไม่ได้ผมไม่สามารถพูดได้แน่นอน แต่ผมคิดว่ามันไม่เหมือนใคร สิ่งที่ฉันจะอธิบายคือมันเป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าคุณจะไม่พบบนอินเทอร์เน็ต ในวิดีโอใดๆ เพราะมันเป็นผลมาจากประสบการณ์ของฉันเองที่สอนอุปกรณ์เหล่านี้มานานกว่า สิบ ปี เอ๊ะคำแนะนำอีกครั้งมีดังนี้ หลังจากวัดองค์ประกอบเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว ให้ทำการบำบัดตามรายการทั้งหมดนี้ โดยคลิกที่ด้านบนในการบำบัดด้วยตนเอง เราทำการบำบัดจนครบรายการ ฉันจะเริ่มการบำบัดจากนั้น ฉันจะหยุดชั่วคราว และฉันจะแสดงภาพสะท้อนอื่นๆ ด้วยวิธีนี้เราจะทำการบำบัดการบำบัดเพียงครั้งเดียวกับธาตุ ห้าสิบสี่ ประการ ซอฟต์แวร์ Bioplasm ช่วยให้เราสามารถบำบัดธาตุ ห้าสิบสี่ องค์ประกอบได้ และเราปล่อยให้มันก้าวไปข้างหน้า การบำบัดนี้สามารถใช้ได้กับทุกคน โดยไม่คำนึงถึงอายุเพศศพ ยาธิสภาพหรือความรุนแรง และคุณจะมีสถิติ ข้าพเจ้าเชื้อเชิญให้ท่านเล่าประสบการณ์ของท่าน และส่งประจักษ์พยานของท่านมาให้ข้าพเจ้า หากคุณมีผลในเชิงบวกหรือการรักษาด้วยคำแนะนำนี้ฉัน ขอเชิญคุณ และถ้าคุณต้องการและหากคุณต้องการแบ่งปันประสบการณ์นี้เกี่ยวกับประโยชน์ที่การบำบัดนี้มีหากคุณส่งวิดีโอมาให้ฉัน และอนุญาตฉันฉันสามารถเผยแพร่ประจักษ์พยานของคุณได้ ถ้าคุณส่งวิดีโอมาให้ฉัน ด้วยวิธีนี้ฉันสามารถเผยแพร่สิ่งนี้ เพื่อแสดงประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่การรักษานี้มี กล่าวอีกในหนึ่งอุปกรณ์ Bioplasm สามารถช่วยได้มาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้การบำบัดด้วย ดังนั้นหากสิ่งที่ฉันสอนคุณมีผลลัพธ์เป็นประโยชน์สำหรับคุณฉันขอเชิญคุณ หากคุณต้องการแบ่งปัน ประจักษ์พยานคุณสามารถถ่ายวิดีโอ WhatsApp เพื่อบอกว่าคุณเป็นอย่างไรก่อนการบำบัดและคุณรู้สึกอย่างไร หลังจากนั้นผลกระทบที่คุณมีในระหว่างสัปดาห์และนั่น ส่งไปที่ WhatsApp ของฉัน หรือทางไปรษณีย์เพื่อแจ้งให้ฉันทราบถึงชื่อของคุณ และประเทศ หรือพยาธิสภาพที่คุณมีหากคุณมีการวินิจฉัยทางการแพทย์หรือไม่และประโยชน์ของการใช้การบำบัด ห้าสิบสี่ องค์ประกอบนี้กับองค์ประกอบทั้งหมด เป็นการบำบัดคืออะไร หลังจากการบำบัดเสร็จสิ้นคุณจะเห็นว่าการบำบัดทั้งหมดปรากฏในรายการ เราสามารถค้นหารายการที่แต่ละองค์ประกอบได้รับการบำบัด และนี่คือความแปลกใหม่ของสิ่งที่ผมกำลังจะสอนในตอนนี้ว่า ผมมีความสงสัยว่าไม่มีใครสอน สิ่งทั่วไปคือตัวอย่างเช่นถ้าสิ่งนี้ องค์ประกอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงฉันทำการวิเคราะห์เมตาบำบัดเริ่มต้น นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่ปกติสิ่งที่คุณทำเมื่อฉันต้องการเสริมกำลัง ตัวอย่างเช่นถ้าฉันต้องการบำบัดหลายอย่างฉันทำการวิเคราะห์เมตาบำบัดเริ่มต้น นี้วิเคราะห์ สังเกต เมตาบำบัด เริ่มต้น ดังนั้นเราจึงสามารถทำเสริมสร้างบำบัดหลายอย่างกับองค์ประกอบหนึ่งได้ นั่นคือวิธีที่ทีม Bioplasm จัดการกับมันแต่ด้วยทีม Biophilia ที่นั่นมันได้รับการแก้ไข เพราะมีฟังก์ชันที่ช่วยให้คุณทำการบำบัดได้ ห้า วิธี เอ๊ะโดยวิธีนี้เราสามารถเสริมองค์ประกอบได้ แนะนำให้ใช้การบำบัดโดยเฉลี่ยระหว่าง สี่ถึงหก วิธีโดยเฉลี่ยกี่ครั้ง สังเกต ดังนั้นเราจึงมีองค์ประกอบการบำบัดครั้งแรกที่ สอง สาม วิธีนี้เราสามารถเสริมองค์ประกอบบางอย่างได้ แต่คำแนะนำของฉันคืออะไร คำแนะนำคือมองหาองค์ประกอบ ห้าสิบสี่ ประการหลังการบำบัด มองหาองค์ประกอบที่เป็นสีเขียว และทำการบำบัด ห้า วิธี ตัวอย่างเช่นเราสามารถมองหาองค์ประกอบประมาณ ห้า องค์ประกอบที่สมดุล เพื่อเสริมสร้างพื้นที่ที่มีสุขภาพดี นั่นคือเราทำการบำบัด ห้า วิธีด้วย A สำหรับองค์ประกอบนี้ จากนั้นเราค้นหา เราสามารถเลือกองค์ประกอบอื่นได้ องค์ประกอบนี้อยู่ที่นั่นมันมีความสมดุล ดังนั้นเราจึงทำการบำบัด ห้า วิธี กล่าวอีกในหนึ่งแนวโน้มคือ ไม่เราต้องบำบัดองค์ประกอบที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุด แต่คำแนะนำของฉันคือทำตรงกันข้าม ทำการรักษาเพื่อเสริมองค์ประกอบที่สมดุล ทำไม เพราะถ้าเราลบทุกอย่างข้อมูลแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดขององค์ประกอบที่แข็งแรงนั่นจะเป็นเหมือนเครื่องส่งวิทยุนั่นคือเหมือนเสาอากาศที่จะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมดุลไปทั่วร่างกาย ตัวอย่างเช่นเรายังคงมองหาองค์ประกอบบางอย่างต่อไปตัวอย่างเช่นหากองค์ประกอบนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเราได้ทำการบำบัดแล้วจากนั้นหากองค์ประกอบนี้มีความสมดุลมากขึ้นเราจะเสริมองค์ประกอบนี้ดังนั้นเพื่อสรุปที่ห้าสิบสี่องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบหนึ่งการบำบัดจากนั้นหลังจากนั้นเราเลือกประมาณห้าองค์ประกอบจากห้าสิบสี่องค์ประกอบนี้ มันสามารถเป็นห้า หก เจ็ดองค์ประกอบ ไม่ไม่เกินสิบไม่เกินสิบ ประมาณห้าองค์ประกอบก็ใช้ได้แต่องค์ประกอบที่เป็นสีเขียวดีกว่าสมดุลมากกว่าและเราทำการบำบัดหลายอย่างเพื่อเสริมสร้าง ด้วยวิธีนี้เรากำลังเสริมสร้างอวัยวะที่แข็งแรงลบข้อมูลแม่เหล็กไฟฟ้าของโรคต่างๆและจากส่วนนั้นของร่างกายมันจะแผ่รังสีมันจะส่งสัญญาณการรักษาเพื่อปรับสมดุลส่วนต่างๆของร่างกายที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ฉันคิดว่าคุณจะไม่พบวิธีการบำบัดแบบนี้ในวิดีโอ YouTube อื่น หรือกับนักบำบัดโรคคนอื่นๆเพราะแนวโน้มคืออันดับแรกที่จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นราวกับว่าพวกเขาเป็นรถยนต์ นั่นคือรถมีปัญหาเรามีเราเปลี่ยนกระจกเราเปลี่ยนล้อเราเปลี่ยนเบาะนั่ง ไม่มนุษย์ต่างกัน เราสามารถเสริมสร้างสิ่งที่ดีเพื่อให้ดีขึ้นและจากนั้นมันก็สร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ไปถึงร่างกายทั้งหมด และสิ่งนี้ได้รับการสนับสนุนโดยกรอบทฤษฎีที่ฉันสามารถอธิบายให้กับผู้ที่สนใจได้ มีทฤษฎีรอบทฤษฎีที่อธิบายว่าโรคลุกลามจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งการอพยพความก้าวหน้านั่นคือมะเร็งปฐมภูมิเป็นมะเร็งทุติยภูมิการแพร่กระจายปรากฏขึ้นเหตุใดโรคจึงลุกลามผ่านร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง และยังเข้าใจได้จากลักษณะแม่เหล็กไฟฟ้า ในทำนองเดียวกับที่พยาธิวิทยาก้าวหน้าเราสามารถพัฒนาสุขภาพจาก session หนึ่งไปอีก session หนึ่งโดยการเสริมสร้างอวัยวะที่แข็งแรง ทำตามคำแนะนำเหล่านี้และสำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียนหลักสูตรขั้นสูง S ไปที่ WhatsApp ของฉันเขียนถึงฉันบน WhatsApp ของฉันและสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเริ่มทำการบำบัดและคุณจะมีสถิติ พวกเขาจะใช้การบำบัดกับทุกคนและพวกเขาจะเห็นว่าในบางกรณีจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ทุกคนตอบสนองต่างกัน อย่าให้การรักษาแก่ใคร เพราะมันเป็นไปไม่ได้ นั่นเป็นความผิดพลาด คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น แต่ละคนตอบสนองแตกต่างกัน แต่ฉันขอเชิญคุณครอบครองเครื่องมือในลักษณะนั้น ด้วยวิธีนี้โดยไม่ทำให้สิ่งต่างๆซับซ้อนสังเกต คุณสามารถทำการบำบัดได้ โดยไม่ต้องเข้าสู่ส่วนของพยาธิสภาพ โดยไม่ต้องเข้าสู่ส่วนของจุลินทรีย์เพราะหลายครั้งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นจากการพูดว่า ฉันต้องหาโรคเป็นสิ่งจำเป็นในการบำบัด ฉันต้องค้นหามันต้องอยู่ที่นั่น และพวกเขาใช้เวลามาก และหากโรคไม่ปรากฏที่นี่ในรายการนี้นักบำบัดบางคน จะไม่ทำการบำบัดเนื่องจากความไม่รู้ และนั่นคือการใช้อุปกรณ์ในทางที่ผิดเพราะคู่มือไม่ได้บอกอย่างนั้น ไม่มีที่ใดในคู่มือที่ระบุว่าเป็นข้อกำหนดสำหรับการบาดาลที่โรคนี้อยู่ในรายการนี้ แม้แต่เทคนิคการบำบัดที่ฉันสอนพวกเขาก็สามารถใช้อุปกรณ์ Bioplasm ในการบำบัดได้แม้จะไม่ได้เข้าไปในส่วนพยาธิวิทยา และไม่ต้องเข้าไปในส่วนของจุลินทรีย์ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ทำให้ตัวเองซับซ้อน เออคุณจะไม่ทำให้ตัวเองซับซ้อน ด้วยการจ่ายองค์ประกอบที่ฉันต้องเลือก แน่นอนว่าสิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าสำหรับโรคที่เฉพาะเจาะจง เช่นพาร์กินสันโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง จำเป็นต้องทำการปรับเปลี่ยนการบำบัดนั้น และจำเป็นต้องทำการบำบัดด้วยวิธีอื่น แต่คำแนะนำนี้เป็นวิธีทั่วไปในการเริ่มต้น เป็นวิธีทั่วไปในการเริ่มต้น เพื่อให้คุณสามารถเริ่มใช้ประโยชน์ จากอุปกรณ์ที่ยอดเยี่ยมนี้ และหากมันมีผลในการรักษาในเชิงบวก และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของฉันฉัน ขอเชิญคุณส่งคำรับรองของคุณมาให้ฉัน และอนุญาตให้ฉันวางไว้ในช่อง YouTube ของฉัน ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะกระตุ้นให้โชคไม่ดีที่มีคนที่ซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ และเนื่องจากความไม่รู้ไม่ทราบถึงประโยชน์ พวกเขาจึงปล่อยให้พวกเขาเก็บไว้ที่บ้านมีอาการเจ็บป่วย และไม่สามารถใช้ประโยชน์จากผลประโยชน์ได้ ฉันแนะนำให้ทำการบำบัดนี้สัปดาห์ละครั้งและอาจเป็นสองหรือสามครั้งแต่โดยทั่วไปจะพูดสัปดาห์ละครั้ง ทุกๆสองสัปดาห์ให้ผลลัพธ์น้อยมาก และผมขอเชิญคุณแบ่งปันประจักษ์พยานของคุณ โดยส่งประสบการณ์ของคุณโปรดระบุด้วยอีเมล ส่งอีเมลชื่อประเทศ และวิดีโอประจักษ์พยานมาให้ผม ด้วยวิธีนี้ฉันจะวางมันบน WhatsApp ของฉัน เพื่อที่ฉันจะได้กระจายประโยชน์ของการบำบัดนี้ และสุดท้ายนี่คือ WhatsApp ของฉัน คุณสามารถส่งประจักษ์พยานของคุณมาให้ฉันได้ นี่คืออีเมลของฉัน และด้วยวิธีนี้เราจะช่วยเหลือผู้คนจำนวนมาก ด้วยการกระจายข่าว และแสดงให้เห็นเออเพื่อไม่ให้ซับซ้อน หากมีหลักสูตรขั้นสูงที่มีความแตกต่าง การรักษาโรคระบบทางเดินหายใจนั้นแตกต่างจากอาการปวดพาร์กินสัน เอ๊ะบางครั้งก็จำเป็นต้องทำการปรับเปลี่ยนเพื่อทำเอ๊ะคุณสามารถครอบครองอุปกรณ์ได้หลายวิธีแต่ในการเริ่มต้นก็มีความเป็นไปได้สำหรับผู้เริ่มต้นที่จะครอบครองอุปกรณ์ที่มีคำแนะนำ ด้วยวิธีนี้คุณจะมีวิธีเริ่มใช้อุปกรณ์โดยไม่ทำให้ตัวเองยุ่งยากมองหาพยาธิสภาพหรือจุลินทรีย์และสังเกตประโยชน์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และประจักษ์พยานนั้นจะได้รับการต้อนรับให้สามารถแสดงและเผยแพร่ผลประโยชน์เหล่านั้นได้ ขอให้มีความสุขในประเทศของคุณในเมืองของคุณและฉันหวังว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ทักทายทุกท่านและกอดแน่น